ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาร่วมบุญ วันธรรมชัยนะครับ วันที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านได้บรรพชาสมบทนะครับ เมื่อ หลายปีก่อน
ก็ทำมาทุกปีเลยนะครับ นะครับแล้วก็
ก็ ถือว่าเป็นบุญ ใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นวาระพิเศษนะครับ
ครับเดี๋ยว สิบสามนาฬิกา ยี่สิบนาที
พี่น้องวงบุญพี่น้องนักสร้างบารมีมากันเต็มเลยนะครับ ทั้งภายในและก็ต่างประเทศนะครับ นักสร้างบารมีรุ่นจิ๋วก็มานะครับก็มา ก็ นะครับวันนี้นะครับก็ได้ผลสำเร็จนะครับ ของการสร้างบุญสร้างบารมีนะครับก็ จะได้ผลสำเร็จของการ ชนะโดยธรรมนะครับชนะธรรมก็ อธิษฐานนะครับให้สร้างบารมีตามติดติดตามครูบาอาจารย์ไปทุกภพชาติจากถึงที่สุดแห่งธรรมเลย
นะครับดีที่สุดครับดีที่สุดเลยนะครับดังนั้น